แหล่งโบราณคดีบ้านโป่งตะขบ ตำบล วังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี แม้นายตะวันจะแรมรอนทั่วไทยไปมาทุกจังหวัดทุกอำเภอจวนเจียนจะทุกตำบล แต่ แหล่งโบราณคดีบ้านโป่งตะขบ นี้ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ ได้ยินข่าวว่า นักโบราณคดีขุดค้นพบโครงกระดูกบรรพบุรุษ มนุษย์โบราณ อายุกว่า 3,000 ปี ตั้งใจจะแวะมา ไหว้บรรพชน หลายครั้งแต่ยังไม่ได้มา วันนี้แวะมา ทางการได้สร้าง อาคาร ครอบเอาไว้ ที่อยู่ใกล้ๆรถของนายตะวันกับที่ถ่ายให้เห็นนั่นแหละครับ